ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับวันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับผมวันนี้นะครับก็เนื่องด้วยนะครับลูกค้าที่ซื้อ อุปกรณ์สายล่าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฉายตัวกล้องนะครับผมกล้อง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับที่ใช้เป็นถ่านลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่ท่านหาที่ชาร์จไม่ได้นะครับผมวันนี้ผมก็จะเอามาแจกฟรีนะครับผมแจกฟรีนะครับแต่มีค่าส่งนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม อันนี้ไม่รวมถ่านนะครับ จะเป็นในส่วนของเฉพาะนะครับที่ชาร์จนะครับผม ชาร์จ1ก้อนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมก็แบตนะครับผมก็ 18,650สำหรับตัวนี้นะครับผม การใส่นะครับชาร์จก็ง่ายๆนะครับใส่เข้าไปนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับผมอันนี้นะครับก็เป็นคลิปสำหรับท่านที่สอบถามมานะครับผมก็เป็นบางท่านนะครับที่สอบถามมานะครับผมแต่ผมก็ หามาให้นะครับผมแจกฟรีนะครับผมแต่มีค่าส่งนะครับผมค่าส่ง59บาทนะครับรวมกล่องรวมแพ็ครวมส่งเลยนะครับผมโอนมาแค่59บาทนะครับผมรวมกล่องรวมที่แพ็คนะครับผมส่งให้ฟรีเลยรวมค่าส่งเลยได้ที่ชาร์จไปอีก1ตัวนะครับอันนี้ไม่รวมถ่านนะครับเฉพาะที่ชาร์จนะครับผม59บาทรวมส่งฟรีนะครับผม แจกฟรีนะครับแต่มีค่าส่ง59บาท โอเคนะครับผมสนใจสินค้านะครับผมแอดไลน์มาที่ LINE ID 0864395510 ครับผมก็ ทีแรกนะครับผมก็มีลูกค้าทักมาเป็นบางส่วนเหมือนกันนะครับผมพอดีมัน ค้างนะครับผมเหลือนะครับผมก็เอามาแจกเลยนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็จบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ